อ่ะกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับบรรยากาศในตอนแรงๆมื้อนี้ก็ ว่าสิเดินทางเข้าป่าเลยทุกคนเลยมื้อนี้ก็ได้ตอนแรงๆแน่ว่างๆแล้วก็ว่าสิขึ้นป่า ไปที่นี่ก็สองคนทุกคนเลย อุปกรณ์ น้ำกินก็ได้เอาไปแต่บ้านไปเลยเอาไปแต่เทงหน้าพี่มื้อนี้มาแวะเทงหน้าประคอนนี่ มาเอาเครื่องเอาของ จุดประสงค์ของเฮาไปนี่ก็คือไปเอาไม้ฝาเถงพี่น้องเอ้ย เอาไม้ซอดไม้ฝาเถง เถงบุคคลก็ยังไม่ทันสำเร็จ เถงก็ได้ ไปก็ไปสองคนได้ไปเที่ยวนี้นะ นี่นะเอามาเฮ็ดฝามันแต่ยังยังคาดฝามันอยู่เถงก็ได้ มุ่งกระทั่งยังไม่ทันสำเร็จอยู่ เขาก็สองคนแล้วก็มาอีกตัวหนึงไปนำ เฮ็ดเพิ่นนี่กินชมบ่
เออชมแหล่ก่อนชมก่อนแปะพี่ได้
เอามะม่วงไปกินพร้อม ตำเจียวปลา เอาหลายเจอบ่มะม่วงนะไปฮอดพุ่นมีได้ นี่มีได้อยู่พุ่นใด
สารพัดเนี่ยมงมงต้นก็มีมง
เออ
ก็ได้
ไปฮอดผู้ยันเยอะทุกคนเลยถือไปเพื่อไว้ ก็หลายๆ ไปฮอดพุ่นก็น่าจะมืดแล้วทุกคนเลยไปก็ได้ ตำเจียวปลาไปกินชมมะม่วงเนี่ย
อยู่ลำทางคนเลยเนี่ย แซ่บแบบนี้นะ
กินก้อนยังไปบ่
อันนี้เต้กี่ก้อนไปบ่
อืมกินก้อนยังไปก็ได้
ไปเอาเถอะทอดคืนช่วยช่วยเลย กันกินไปพอพัดดันผู้กินผู้ขับไปได้กินได้ช่วยโทษอย่าง
ทัวอยู่ทงนะ
นี่
อยู่ทงเป่าดอกมีดอกอืมมีดอกเป่ามันนั่น
นี่แล้ว
อุปกรณ์กับหม้อโม้ยทุกคนเอ้ยน้ำแน่ แล้วก็อ่าลืมไม่ได้เกือบลืมลีน เอาลีนไปน้ำพร้อม เพราะว่าจะได้ซื้อ เลยย่นปาดไม้ตัดไม้อันไม้สอดแน่ เอาผาตัดมันชาเอา จักตัดเอาไว้แน่ ไห้ก็มันต้นกันยังทัดปูแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เหตุผลที่ไปได้ถ่ายคลิปเออเบิ่งก็เพราะว่าการนำเฮ็ดมันมันแน่ มันต้นเนาะก็ แล้วจะสำเร็จแล้วมันต้นก็ได้ มันนี้ก็ยังไปอ่าน ไม้เฮ็ดผาเทงซะก่อน พอล่มมาแล้ว ลำบาก เด็กน้อย อยู่นำไม่ได้เพราะว่าเทงไม่มีฝามันเลย กดมันก็พอแต่ได้น้ำสร้าง นี่ได้น้ำสร้างหน่อยนึง พอจะได้ผ่าเทงก็ไม่ได้ได้น้ำสร้างกับสังกะสีมุงเทงหน้า วันนี้ก็จะได้ไปเอาไม้ไผ่เม็ดผามันเทงก็ได้ มามาทุกคน กี่ชมมะม่วงในบัดนี้ กี่ชมก่อนอ้อเดินทาง ผ่านเมื่อก็ยังกินข้าวอยู่เพิ่นยังไม่ทันกินข้าวเทง
เดี๋ยวเขาแล้วเขาถึงอ่ะ เอาว่าพาไปเอาแล้วบ่
อ่าลืมไม่พา
เออยันนอนหนาวเลย
เกือบลืมผ้าห่มนี่มัน
หนาวกันหนาวอยู่คนหนึ่งฝนตกทำนี่ฮะ
ชมยายังเอาขา หลังจากกินชมกินแซวแล้วเรียบร้อยแล้วก็ จะได้เดินทางเข้าป่าก่อนตอนนี้ก็สามโมงปลายละ ฮอดป่านี่น่าจะมืดทุกคนเลยเพราะว่าลมก็แห้งเลยพายุเข้าในช่วงนี้ก็ได้ไปเดินทาง ขำเลย เดินทางก่อนทุกคนเลยบัดนี้ ก็ยังมีจักอยู่ว่าพักอยู่จุเลย สเบงอาหารก็เต็มตึงเพราะว่าไปย่ำนี้นี่ มันอึดน้ำแน่ น้ำก็ถือไปน้ำแน่สองถัง ยันขำยัน ยันบิจักบอนเอาน้ำเพราะว่าพี่ได้ไปตะดนละไปป่านี่ก็ได้ นานๆไปทีนึง
แล้วบอกแอบมันเล่าข้างเนี่ย เอาดูข้างของเธอหมดเรา แล้วมาเอาเรา
ตอนนี้เวลาก็ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าโมงห้าโมงหักฮอดน้องตุ <laughs> ฮอดพุ่นกันน่าจะพอดีหกโมง
เข้าไปน้อยนะ
เออน่าจะฮอดแล้วหกโมงอยู่พุ่นนะ
ที่ไว้ที่ได้เลย ข้างมันพอ ขึ้นไปกันน้อย
เพราะว่าทางก็ ไม่ได้ขึ้นมาแต่หึงเต็มรับบ่คอนก็ได้
ไปไม่ได้เลย
ตั้งแต่ ยามเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็ขึ้นมาอีกบัดนี้ ขึ้นมาเที่ยวนี้ก็สองคน กับมาตัวนึงไปเลย
แล้วจะคอไว้
ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย จุดที่เราพักก็อยู่ แกงคือบาบานอนแคมโฮยนี่เลยมาฮอดก็มืดพอดีเลย พอดี นายพรานเพิ่นก็มา มาหากินเพิ่นก็ได้ พบนายพรานดอนเพิ่น มาก็จัดการต้มมีไว้ อันกินเฮามื้อนี้มามืดเด้ หาก็มาฮอดบ่นี่ก็
เออ
โอ้
หอดแล้ว
เพิ่นมาก็มีเพิ่น เอ้ยเพิ่นรับก็ฮอดเลย ว่า เฮ็ดเราแล้วมันสิพูดนะ
พยาภู
<laughs> เนี่ยอยู่เนี่ยกินลาบก็เหาะแล้วมันนี่
ปูดินว ดินว
จำแจ้ว ทางบ่ผ่านมันก็ โละมีมีมาแตะบ้านแน่ ยันมันค้ำแล้วก็สุดท้ายก็ได้กินมันอะไรบัดนี้ <laughs> กินข้าวยากก็จะได้พาเด็กออกไปหาการพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าพระยังตัดไหมก็ได้ มันค้ำแล้วมามันนี่
โอ้มีเงินมันแล้วเออผมผมหอมมันนั้นเลยเนาะ
บ่ได้ได้ช่าง
หน้าไปได้ครับ
ตักแล้วบ่
เมียนี่ต่ำที่ใดมีจำตอนมาโลด
เป็นมาก้อนเป็นมาฮอดตะเวนหนูไปเลยหาผักมานึ่งพี่น้องเอ้ยนี่
พี่หนูจักอะไรอยู่มา
ผักตะเปะ
มาหน้าตัว
<laughs> มามากินแรกน้ำพ่นนี่เลยเราได้นี่พอได้อยู่นี่เลย
เออ
แล้วก็แจ่วปลาแดะนี่
มีเลย
อืม
เลยจะหาวคนนี้บอก
โอ้ อันอยู่อันกินเท่าก็ได้ มีธรรมดาได้มามื้อนี้ได้มามื้อแรกก็มาโลด ต้มมาม่ากับแจ่วผักตะเปะ
เรามานี้แล้วเนาะเนี่ยมาเลย เอามามือเลยไป หากินน้ำชันละ เดี๋ยวเข้า
จากการเครียดจักเพิ่นแล้วนี่จะไปเคยมาป่าเถิงละ
อืม การเกิดโลโหย
เทศลายคือละลายเนาะ
เออมา
นายอยู่แม่กินเนี่ยโป้มื้อนี้ขนาดร้อน <laughs> จำแจ่วปลาแดะพี่น้องเอ้ย
ของธรรมชาติ สัตว์ป่ามันติดเชือกอยู่
อืม
มันเข้าอยู่ป่า
ทักทายสบายดีตอนเช้าอีกทีนึงพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปการเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไป ตอนนี้ก็ พอดี แจ้งละบ้านี้ คืนนี้ว่าจะไปแล้วล่มก็เลยไม่ได้ไปซ้ำบัดนี้ก็ไปหาอยู่หากินก่อนหาละเช้า ละเช้ามาก็จะได้ไปหาตัดไม้ หาเทงละไม้ซอดแล้วทุกคนเลย หาละเช้าสักก่อนบัดนี้ ล่มขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พออยู่ไปการเมื่อคืนนี้ก็ล่ม ยันงาไหมหล่นเชโหเนี่ยไปกลางคืนก็ได้ เฮาก็เลยไม่ได้ไปเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้ ไม่ได้มาไปหาลัดเช้าเอาแต่ตอนเช้าก็ยังลมอูกอยู่ ตอนนี้ไก่ป่ากำลังหันทุกคนเลย แก๊กๆอยู่นี่ เมื่อกี้นี่ก็ได้ยิงไก่ทุกคนเลย มันอยู่หันละนี่กินยิงกินนี่นะ ปักงี้เลยที่นี่นะ จะถือไปถือไปปักกันก่อนทุกคนเลย ถือบ่ได้ เนี่ยมันแล่นมานี่เลยกินนี่นะ ขวัญยิงแล้วก็มันแถมานี่ เห็นหดมาแล้วทุกคนเห็นหดมาแล้ว ผู้หดมานะ แถพี่ละเมื่อกี้นะ ถือบ่ได้วะ เห็นใหญ่ๆเลยนี่ เห็นคนแล้วทุกคนเลย <laughs> ไก่ผู้ เบิ่งก็ได้ เนี่ยขนมันนะ เต็มเลย โอ้ขนมันนะ ไว้หลายนะขนมันนะทุกคนเลย ไปทางไหน น่าจะไปทางนั้นทุกคนผู้ขนมันอยู่พุ่นละ อืม มาตายบ่เฮ้ย แอบไปทางนี้แหละทีนี้ทุกคนเลย ขนมันสิ อู้ ขนมันจะใหญ่ไปนี่นี่ นะขนละ มันแต่ขนปะวะ <laughs> เดือดร้อยนะแม่ น่าเชื่อทุกคนเลย นี่นะเลือดมันนะ นะเห็นเลือดแล้ว มาพี่ได้นี่ เลือดมันนะเฉลนเกลียวมาพี่ ขนเต็มมาเลย กองโยขนลงนี่ ขนใหญ่ไปเลยนี่นะ ถือชิโรมันเด้กระโดดนี่เด้ พอได้พอตะเลิดมัน เนี่ยเลือดตัวนี้ก็ เลือดออกยัดนึง น่าจะมาตรงนี้แล้วเบิ่ง โอ้ โห เลือดแดงฉลาดเลยโห นี่ก็คนอ้อไอ้นี่นะโอ้ ไปทางเลือดบัดนี้ เฮ้ย เลือดมาทุกคนน่าจะไปทางนี้แล้วนี่ เห็นเลือดมาแล้วพี่ โอ้ เรียบร้อยแล้วคนเลยพวก คนเขาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ ไก่ ไก่ป่าตัวผู้พี่น้องเอ้ย นะเรียบร้อยแล้ว อืม อ๋อเนาะ เดยกันไปสละโค้งไปเลยแล้วนี่ เดยกำลังกระตุ้มพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วมาแล้วแต้มนึงแล้วบคอนกันได้ โอ้ยกว่าจะได้มานี่ก็จะจะคำ มาจะจะคำหาก็ได้แต้มนึง ได้ไก่ผู้ตัวนึงทุกคนเลย ตอนนี้ก็ รัดเช้านี่ก็จนฮอด สี่ห้าโมงแล้ว ยังไม่ทันได้กินข้าวเวรบคอนก็ได้ แต้มนึงละ วันนี้จะได้หาเลาะทีมงานหาเมื่อทีมงานก่อน เลาะมาหาทีมงานที่วันจักว่า เขาหาบุคคลเลยจักวันนี้ แต่บุคคลก็ยังไม่ทันละนั้นอยู่ทันหาเมื่อหาทีมงานอยู่วันนี้ก็ลุ้นตัวต่อไปอีกพี่น้องเลยวันนี้ หาเลาะเมื่อใช่ก่อน ไหวแล้วบุคคลก็หิวเข้าละ เมื่อยแห้งละ ไปกับ ขออยู่ทุกคนใกล้ๆก็ได้ แต่ก็มันก็บินไปไม่พอได้ยิงมัน อันนี้ก็หาได้แต้มเดียวจะมาก่อนก็ได้ แต่ก่อนว่าจะตัดไม้พาเทง ก็ไม่ได้ตัดช้ำทุกคนเลย ไปหารถเช้าจนค่ำ ยังไม่ได้เลยอยู่ได้แต่ไก่ตัวหนึ่ง ก็เลยไปตัดช้ำไม้ผ่าเทงกันเลยไม้ช็อตกัน พุละมื่นพุละยังได้ตัดไม้ก็ได้นอนอีกคืนนึงเสียก่อน หมูนี่คือสิหมดสภาพละพอมันล่มทุกคนเลย ล่มแห้งก็ละ เออ ก็ล่มก็ดอก ยานมันงอย จักต่อไอ้พอนะ หอยชิ้นหมูบ่ นี่หอยชิ้นหมู ผ่านโตนเด้ มานอยู่บ่ มดลิดละ นอนเอแลอยู่ ฮะ เห็นเลยว่ะ
มันบ่ได้
มดลิด <laughs> ตายสิ
ไปไม่ได้มันลึก
ฮะ
ใช่แล้วบอกเลย
อ้าวเข้าประมาณเฮามัน นี่ไก่ตัวนึงเฮาก็ได้ ไก่ผู้หนึ่งเขายายังเฮ็ดกิน จนคำ แต่ไก่ตัวนึงไปกับโพดกระโพ เอาเขากระชุกเรียบร้อยพี่น้องไอ้บัดนี้ เกี่ยมเท่าเข้า ข้าวชุกโคไก่เฮ้ยเลิกกินไก่เฮาโคบ่ หรือก้อย
ก็วินี่นะผมเนาะ
ชมหาน้ำดานน้ำชมเฉย
แค่นั้น
นี่ก็ให้จำเจียวพระเนาะ โลดโลด คนมีมารจัดการไก่ ยามนี้เนี่ยได้ยิงหมูลึกเลย
เอานี่นี่เลยนะดูดูเยอะ
ฮะ
ว่าไว้ไอ้ดอกมึงไปมานะมีท่านมานะ
โย่ไม่ได้ไปเหรอเอ
โอ้ยหันทำมันมันนั่นบางกอยเป็นโลกมีว่ามีปีไปกินขึ้นมาโต
ออกมานอนด่านมาเลยทุกคนเลย ฟังเสียงไก่หันกับชะมอยอยู่
ดูบ่
นี่ยินว่าเสียงรถไถเข้ามานี่
หมออยู่
เออได้ยินแต่เสียงยังเขามือแล้วอันนี้เสีย
เฮ็ดน่ะอยู่จ้าบอก เอาแล้วแล้วสิสัตว์ติบข้าว
ขายที่เราอยู่นะครับ
น่ะมีเงินซื้อกระตุกนี่น้ำกิน
ฝ่ายจักชาตินี่แล้วแหละพัง
เนี่ยไอ้นี่ มันเห็นอะไร
ปักโคบ่ ลาบเนาะ
ลาบทุกอ่ะ
เห็ดลาบเอาพี่น้อยเพื่อนในผ่านดอนเพชรลาบเอา
อืมทำไมจ๊ะ
มากินข้าวป่ากินข้าวกับแจ่วก็แซ่บ
เราไม่บอก
อืมเหิงมากินข้าวป่าเท่านึงโอ้
ไปพัวเนาะ
เหิงเติบ <laughs> เกือบสี่ห้าเดือนนี่เนี่ยมากินข้าวป่าเท่านึง
โอ้ยพี่โอ้นี่
ไปแล้วนะ
ขึ้น
โอ้โหพี่ เห็นอมบ่
ขี่มาไว้แล้วนะ
มา
นี่นะมาช่วยอยู่ว่าแล้ว
เอาไม่ได้นั่น
ล่มมันจะพอไฟ
ไอ้บ่จื้อได้เบิ่ง
มันไม่ได้ใช่ไหมแม่เขามีหาเฮ้ยประชา
มีมีแต่หัวพักโอ้ยเรื่องมีความคิดกัน
สองอย่างอะไร โอ้หนาวเลยเนาะ
มีไหมเราถึงนั้น
ลมหนาวไหมล่ะพี่น้องไอ้ปานนี้
วันนี้ไม่นาก็ขึ้น
หนาวเม็ดปีปีนี้พิลึกลีดอหรือสี่เดือนห้ายังหนาวอยู่
คนนี่ช่ำชีดีหรอปีนี้
เออ
เรียนกลายเป็นแรง
จังเลยยังมีผลยังอยู่จัก
มามามาหลายเก้า
ขนาดมันจะเบอร์
ซีนมันเอาไปจุ่มน้ำร้อนไอ้ลาบชุกบ่นี่ เครื่องในมันตัวใด ชนกระดูกมันกระพักเห็ดดูก่อนมัน
รับสุขอะไรมีสม
ตัวนั้นเนี่ยพักแล้วก็ปั้นแน่เนาะปั้นไปโลอีนะก็เนาะ
เออ
สีมันนี่ก็โละแล้วเรียบร้อยแต่สีก็ โละมันชุกเลย เห็ดลาบชุกเอาไก่มันนี่
นี่ก็มาสิพูดจะมอเลย มอเนื้อแกงอะไรเออ
โอ้เฮงก็ไล่งามขนาดเลยเนาะ
อืม
<laughs> ของแท้เฮงก็ได้
โอ้ แข็งแข็งร้อยครับ
เราเห็นไหมเนาะ
เออเขกใหม่มานจับเจอ <laughs> นะ
โคบอกก็ไม่จุ
โอ้
พักแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เข้ามาในพักนะ
เออเนาะมันหอมเลยเนาะ
เข้ามาอีกไม่ได้
โอ้
ผักหอมได้ได้ผ่านหอมผ่าน
หอมพวกกูเชื่ออย่างนี่มันหมดแล้ว
มันเร็ว
หมดแล้ว
ไม่ได้ผักหอมซ้ำ
ได้แล้วหมดแล้วหอม
เออเหลือแต่ผักโบ
เอาไปเยอะนะหอมนะ เอาก็ไม่ได้เพื่อนเนาะว่าว่าเอามาเราคนนึงเลย
<laughs>
แล้วนี่คือโว้ยที่เอาแล้วแหละ
เชียง เชียงเลยแล้วนี่จักว่า ว่ามาคือว่ามาคืนนึง
มาใหม่ตั้งใหม่
บ่จักจะคืน
กิน กินกินเนาะ หัวข้าวอีคือเอามาหมดเลย
เออกว่าแล้วไม่ได้หอมจริงๆแบบนี้เราโอเคแล้ว
เออนะ
ได้เพียวิทย์ ปิงแล้วเลยจำแจ้ว
ถือมือ ถือถ้วย
นี่นะน้ำซุปนะ
หลับชุก
เอา เอาเงินบุ้งมาเลย ไปไปบุ้ง
เออแล้ว
เฮ็ดไปสะโคป่ะนะโคเข้าไหม
อืม
กำลังโคโคโคอยู่มา <laughs> เขาโคไปถือมาเนาะ โคเอาหัวยะเอาโคเอา เอามีมออยู่
ไม่ใช่เกลือ
ฮะ
พูดทางกู
เสื้อน้ำปลาเนาะ
ปลาก็ได้นะปลาก็มี
มานี่คือมึงเนี่ยเนาะแล้วจะคนโง่ คนคนเลยนะ
เลย
คนทางมาคนเล่นนะเดี๋ยวรันจะไปเจ็ดน้อยใช่ไหมเพื่อนคนนึงว่าไง
โอ้แต่คน
มาที่เดียวโอ้ยนี่ประชาชน
เซลเซลอยู่คนก็ได้
ไปอยู่บ้านอยู่
เนี่ยมาหายิงงูอย่าไปได้ยิงเนาะหมู่คนลายก็เนาะ ยานหมู่กับพ่อยานอยู่
ยังคงย้ายจันของต่อ ไม่พ่อเราบอกนี่นะ
มาแล้วก็หมุนมาเลยเลยรถนี่นะ รถธรรมดารถ
มามาพี่น้องบ้านนี้
อันนั้นมันหาไปซื้อ
ของอยู่ของกินก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนี่
ตีนเลิงไปหมด
ทำบ่เกี่ยวกัน
ไม่เป็นเรื่อง
ลาบไก่
เบ็ด
<coughs> อันนี้ก็พัก
บ่แล
พักอันพี่ว่านี่นะ
เดี๋ยวไอ้
ผักขะเมก
เออผักกระเมก <coughs> ลาบไก่กับผักกระเมกทุกคน มากินข้าวแรงน้ำเดียวบัดนี้ แซ่บๆเลยเห็นแล้วบ่เวะนี่นะ
ไม่นี่นะ
บ่ เอ็ดเวะแล้วบ่
นั่งนั่งนั่ง
เขาก็ยังไง
พัก
ถ้าเฮอในผ่านไปเฮ็ดเวะซะก่อน
อยากกินข้าว
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เฮอเจ้าที่เจ้าทางไปกินที่ก่อนยังกิน
กินข้าว
มามาทุกคนบัดนี้เฮ็ดเวะแล้วแล้วก็ลงมือเราได้นี่
ลงมือ
เอ้ย มื้อเช้านี่ก็จำแต่แจ่ว
โต ดูห้องกันดิ
อืมนี่ได้มัน
ดู
มันใกล้แล้ว มาทุกคน อืม ผักเม็ก
ผักน้ำ กินหมด
เฮ้ยผักตะไป
เออ
เออเรื่องประจำเจ้า
โอ้จะได้ลงมือ ได้ลงมือหาเครื่องกินก่อน ที่เคยกินข้าวกับน้ำเลยเนี่ย นี่มาโฮมที่กันแล้วมันได้กินหารแล้วนะ ยามคนได้กินหมู
มันไม่ยำมายำผลนี่ ไก่นี่มียิงใช่ไหมนี่เนาะ
โว้ยอ่าเด้อ
<laughs> ในพาน
เอาขึ้นแล้ว
ในพานนี่มียิงใช่ไหมไก่นี่มันมายำผล
มาแย่
มองความแล้วไก่
มันนั้นนะครับมีอยู่ไปเมืองนะ ไม้หมู มากแค่บ้านนะ
เอาขอยันข้าวก่อนทุกคนเลยบัดนี้ โอเคทุกคน ข้าวกินน้ำยาแล้วก็สินะพักผ่อนก่อนบัดนี้นี่นะ ไก่ตัวหนึง สี่คนกินแต่ก็บ่หมดได้ทำก็หลายหนึง ต้มแน่ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย จะได้หาขอตัวพักผ่อนจะก่อน เวลามื้อเช้าพบพอเดี๋ยวไหม